อ๋อ <laughs> สวัสดีจ้า พบกับช่องตามใจปาก Channel จ้า มื้อนี้ได้เมนูหมูกะทะจ้านะอุ้ยถ่ายคำได้เด้อจ้า วันนี้ก็มืดแล้วก็เลยถ่ายเนาะ มาจ้ะ เดี๋ยวเว้าหลายนะ น้ำจิ้มยั่วๆเลยจ้า มาเด้อผู้ใดอยาก อืม อืม นะอืม อืม มื้อนี้ฝนตกเบิดมื้อเนาะจ้ะ ก็เลยอยากหยังร้อนๆ บ่แล้วหมูกะทะคือเก่าล่ะจ้ะ พู้นเห็นกุ้งบ่กุ้งจุ้งๆก็มี ปลาหมึกก็เต็มเลย อืม กินปลาหมึกก่อน อืม อ๋อ <laughs> ใส่เส้นไหม ใส่เส้นเหมือนเดิม อันนี้ก็อยู่เถียงเนาะจ้ะ ก็เลยมันสิมืดๆแหน่เนาะ อยู่กลางทุ่ง มาเด้อผู้ใดสิกินเป็นหมู่ <laughs> มาเลยจ้า เมนูหมูกะทะปลาปูนี่แหละ คิดอะไรไม่ออกก็เมนูเดิมๆ <laughs> สองตอนไปเลยจ้า มา อืม อืม เส้นกับสะใบายนางจ้ะ ใส่น้ำจิ้มลงไป อืม เห็นบ่จ้ะ โอ้ ใส่กล่องหลังเนาะจ้ะ มันก็เลยสิบ่ค่อยเห็น มาเลยจ้า มาสูตรเส้นนำกัน นะ อื้อ ควันหุยๆ อืม อร่อย <laughs> อืม แซ่บ อืม คลิปนี้สิบ่ยาวปานใดเนาะจ้ะ มาปิดท้ายด้วย ปลาหมึก กุ้งก็ได้ <laughs> กุ้งมันบ่ทันได้สุกปานใดเดี๋ยวปิดท้ายด้วยกุ้งดีกว่า มาจ้ะ เอาก่อนเด้อ อืม <laughs> เกือบตายบ่ อืม จุ้งจุ้ง ตัวใหญ่ๆ เอ้ยฮ้อน ฮ้อนอยู่เด้อ <laughs> คลิปเรียวๆ ไม่ต้องอะไรมากมายเนาะจ้ะ เอา มาเลยจ้า จุ้ง เอ้ย อืม อบเจ้าหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจในการทำคลิปนี้ด้วยจ้า